สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนบ่าย มันกำลังเคลื่อนศพลงสิไปป่าช้าแล้วพี่น้องจ๋า จนสวย โอ้ย จักอายุเพิ่นจักปีบ่ยิง
อันนี้นะมันคือเกียมากเห็นสีขาวๆ
เหรอ
เออ
นี่เหรอ สีนี่เลย ที่เจ๊เจียเพิ่นเห็นพี่น้องเอ้ย
เห็นแต่เจาะมันน่ะเด้
อันนี้ก็คือญาติฝ่ายแม่ใหญ่ของเจสีเจเจี๊ยบพี่น้องเอ้ย ยายเจสีก็สิเป็นเอื้อยหมู่นะ เพิ่นก็สิมีศักดิ์เป็นหลานของยายเจสี แต่ว่าเพิ่นอายุหลายแล้ว เพราะแม่น 90 แล้วบ่เนาะ
ประมาณ 90
ประมาณ 90 นี่แหละพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ฮู้ว่าเพิ่นป่วยเพิ่นหยัง เพราะว่าไปแบบล่นไปเลยเนาะ แบบว่าผู้เฒ่า
แล้วเป็นคนที่แข็งแรง บ่เคยเจ็บ บ่เคยเป็นหมู่จักเทื่อเฮ้ย
มานี่อะ ญาติเพิ่นน่ะมีเท่าไหร่ เหลือแต่พ่อท่านบ่ ญาติท่าน
เหลือแต่พ่อท่านผู้เดียว เบิดเลยเด้
เหลือแต่พ่อท่านพรอยู่ในวัดนี่แหละพี่น้อง ในวัดบ้านนาพวกนั่นแหละ บ้านเพิ่นติดวัดเลย นี่ก็พูดละ สิไปป่าช้า ย่างไปบ่เฮานะ คือขี่รถ
ขี่รถไปแล้วเฮ้ย ไกลเติบได้
เหรอ แล้วก็ไปบ้านอำลาเลยบ่ เดี๋ยวอันส่งสการเสร็จแล้วก็สิไปบ้านอำมาลาต่อเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นกำลังเอาโลงเอาศพออกมาพี่น้องเอ้ย โอ้ย มื้อนี้อากาศฮ้อนฮ้อนเด้
ฮ้อน
ฮ้อนแฮงพี่น้องเอ้ย
เขาจะมีอัน
แน่ๆ ปะ
ฮะ บ่
แน่ๆ คันมีแหละนั่นแหละ บ่
ไปฮะ
อันนี้แน่ๆ นี่ ผิดแล้ว
บ่ผิดแต่ว่า
ใช่เหรอ บ่มีบ่ บ่มีเสียงบางนิดหน่อย
อาจจะบ่มี
รถบ้านใดเฮ้ย
จักบริษัทของเอง
เก็บไปนะแม่เฮ้ย ไปเก็บเหรียญนะแม่ มาเก็บเหรอ
เก็บ พ่อฉันเป็นคนว่า <laughs> ฉันไปเก็บมา
พ่อเจเจเป็นคนว่านะ ไปดีทั้งสุขเด้อยายเด้อ ก็มีศักดิ์เป็นน้าสาวเจสี แต่ว่าเพิ่นสิอายุหลายกว่าแม่เจสี เอาเก็บค่ะ เก็บค่ะ เก็บแล้วก็มานับ พอได้เท่าใดแล้วก็ซื้อเลข <laughs> 00 เพิ่นบอกไปแล้ว 00 20 60
เก็บเด้อค่ะ
แม่น เพิ่มพลังด้วยน้ำอ้อยหวานๆ
เออ ครูบากับอันแม่ขาวไปก่อน
ย่างไปก่อนละ เอาย่างไปบ่ เพิ่นย่างไป
ย่างไป กูได้ไปจูงค่ะตอนประสาทนะ ไปจูงมันจะหนีมันไกล
แม่น ป้าเฮาก็ไปถามหม่องเขาเจ้าขายน้ำถาเนาะ
ไป
ติดตามไปหม่องพุ้นละพี่น้อง ประชานำกัน อิหยังยังเคยบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้ ได้บ่นาง โอ้ย งมอยู่หั่นแหละ อ้าว อ่ะ มันฟิต มันฟิตกระซับนางว่า
นั่นเด้
แม่น มันบ่เคย
มันไปเฮ็ดหนักโพด เฮ็ด
ยังบ่ทันได้เคยใช้งาน
เฮ็ดหักโพด
หักมันเลือดแล้วอยู่ใช่แล้วบัดนั้น
แม่ขาวย่างลัดไปลัดผ่านลัดผ่าน อยู่หม่องดอนเจ้าปู่ บ้านนาพวกนั่นแหละ
เลยไป
เออ ก็ทางเขาทางเดียวกัน
อันนี้หอเจ้าปู่
อันนี้จะเป็นดอนเจ้าปู่ตา บ้านนาพวก นาคำนะคะ
นาพวก
โอ้ย นับแม่ขาว แม่ขาวจักคน สอง สี่ ห้า จั่วเด้
สี่
ป๊าด
หก เจ็ด
จั่วอีหยังคือตัวใหญ่แท้ จั่วแขน จั่วแขน เอย จั่วอีหยังวะ โลกันอีนาง จอด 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 สบายดีแม่ขาว สบายดีแม่ขาวหา จั่วจักคน จั่วจัก จั่วหก 11 11 โอ้ย เมื่อวานออก เมื่อก่อนออกไปแล้ว หวยลาว 6556 พอดีเนาะ มาขายน้ำทางนี้เด้ ป้ามาหาซื้อน้ำ
เป็นตาติ่งแต่จั่วน้อยตัวนี้
<laughs> เอาละจั่วน้อย เธอน่ะชั่งน้ำหนักใส่กันเบิ่งดู เธอเบิ่ง
สามคนกูก็ว่าสู้
เออ
เฮ้ย จั่วมาแต่เมืองเลยเฮ้ยอันนั้นนะ
ใช่ แม่นบ่ เออ จั่วคือใหญ่แท้
จั่วยังคือใหญ่แท้
อ่ะ ซื้อน้ำจริง ซื้อน้ำ ข้ามขัวไปนี่บ่
เออ ค่ะ
มาใส่มา พากันมาใส่
ซื้อแน่นะ
ก็มาติดได้งานนี่แหละ
เฮ้ย ซื้อนะ
ซื้อแล้ว เอาใบไม้บ่
เอา
แนวนั้นบ่
ยังอีนี่
เอาแนวนั้นบ่ ฉันมาแล้วจับเอาโลด ฉันเว้าปากเปล่าซื่อ
ซื้อน้ำต้องเอาเงิน
แนวนั้น
นั่นแหละ
บ่ได้ฝากซื้อก็บ่ได้บ่
บ่ได้ได้
ซื้อดีเดาไหน
500 บาท
เออ อดีเดา ดีเดาแก้ว
บ่ต้องทอน
ไม่ทอน
เอาให้นี่ จกเอาบ่
เออ ซื้อแน่เพิ่นบ่ให้
เอาแบบไหน
โอ้ย นางอันนี้
จะมาใกล้ผู้หญิงหลายจั่ว
นี่ใกล้คอยนี่บ่แม่นผู้หญิงคักปานใด
เออ
นี่นะ อันนี้บ่แม่นจั่วน้อยนะคะ จั่วใหญ่ <laughs> โหดน้ำหนัก
เคยจวด จวด จวดจักคน สอง โอ้ย
ยุยืงอะไรได้เดี๋ยวนี้
สอง 65 เด้อค่ะ
65 56 นะพี่น้องเอ้ย
65 เด้อค่ะ
โอเค 65 65
มาแล้ว มาแล้ว กำลังนิดหน่อยนิดหน่อยมาแล้ว
มาแล้ว
มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ป่าก็บ่ได้มีฮ่มแป้นโกโลนอหลีหลอพี่น้องเอ้ย คนก็มาส่งก็บ่หลายปานใด ญาติพี่น้อง เอาธูปหน่อยค่ะ โอ้ย แต่บ่ได้มีฮ่มเลยเนาะ มาเด้อ หลานสาวเอ้ย ไปเป็นพี่มีเป็นเพื่อน ไปบ่ได้เป็นพี่เป็นน้องก็ได้ ให้ไปสู่สุคติเด้อหลานสาวเด้อ สวรรค์ชั้นฟ้า สวนทางเลยเฮา
มีการล้างมือ
จาง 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 คันบ่จางก็บ่จะ บ่จางก็ให้จาง เออ คันคืออำมาลานั่น เจ๊บ่ได้ก็คือสิจางคืออยู่ มาจืดมาจางเด้อ
เพิ่นคนนี้อันเดียว เฮ้ย เพิ่นไม่ใช่นะ เอาไว้
เด้ ผู้ตัวน่ะบ่แม่นบ่
มันอยู่ในระยะที่เลย
มาเฝ้าอีหยังกัน เพราะว่ามันนี่มาเฝ้ากินน้ำบ่
เฝ้ามาติดอยู่ในนี่
โอ้ย บัดบ่มีหม่องนั่งได้บัดนี้
โอ้ย ไปหานั่งแถวโฮมก็ได้
เนี่ยคู่แห่งหัวเหลือมมองๆ แล้วบัดนี้แบบว่า ฮ้อน
อันนั้นน่ะก็อันเดียวให้เอามาแล้วได้
เข้าคิ้วเพราะว่า ตามคิ้วแล้วเฮ้ย โอ้ย แดดอะไรเนาะ
มาก่อน เอาไปไว้
ไปทางใดฮะ
หาฮ่มนะ
สิได้สิมีฮ่ม ผู้เขาเจ้าก็อยู่ป่า ผู้กระจอดกระแจดอยู่
หาฮ่มแถวป่าบ่มีสิ
ไปทางนี้ปะ หาฮ่มเซาก่อนพี่น้องเอ้ย ฉันอยากถ่าย ถ่ายรูปกัน เดี๋ยวบ่เอื้อย คือบ่เข้าไปอยู่นำหมู่นำพวก บ่คือหมู่บ่ โอ้ย เป็นตาเลือดตน เข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มผู้ชายก็บ่ได้ เข้ากลุ่มผู้หญิงทางนี้ก็บ่ได้ หึ
ก็เคยเห็นผู้ชายมา
พี่น้องเคยเห็นผู้ชายมานบ่ ขวาง
อะไรเลย ถามมันไหม หมู่เองนะเฮ้ยน่ะ
แม่นบ่ เดี๋ยวรอเพิ่นสวดซะก่อน
ว่าแล้วอันนั้น
ฉันน่ะคิดว่าอันนี้น่ะเป็นแม่อันที่เขาเอ่ยพวงอีกแล้ว
บ่
อ๋อ เราเป็นบ่มีลูกมีผัว
บ่ เราบ่มี
โอ้ พี่น้องคะ เจสซี่เข้าใจผิดมาตลอด คือเราบ่
ได้ เราแข็งแรง แต่
บ่ได้เจ็บได้โซ่ได้นี่พี่น้องเอ้ย แบบล่นไปเลย
เข้าหมอแล้วปานหูเสือ
บ่มักอยู่กับไผ คือยายทานคือกัน อยู่ผู้เดียวได้ในวัดเนาะ
อยู่เฮือนแล้วก็บ่ คันลงแล้วก็ลงแต่วัดเท่านั้นนะคะ ไปเฮ็ดวัดนี่นะ วัดนะว่าลงอยู่
มองอันนี้ก็แดดแดดพี่น้องเอ้ย ยาคูจั่วกะหัวเหลืองมองแมงมองแมงก็ฮ้อน มันแดด บ่มีฮ่มไม้เลย มันแปนมันโล่งเลย
ลูกชายมาส่งขึ้นสวรรค์
แม่น ก็เหลือ บัดนี้ก็ผู้ใหญ่เพิ่นก็เหลือแต่ยาพ่อทานเจ้าอาวาสวัดบ้านนาพวงนี่แหละพี่น้อง เหลือผู้เดียวบัด
โอ้ย ยังผู้หนึ่ง
ยังอีกบ่ ไผอีกอะ
ลุงเกียน
โอ้ เป็นน้องพ่อทานอีกบ่
น้องลอยมั้งลุงเกียนน่ะ
บ่ฮู้ค่ะ อันนี้ก็ญาติทางแม่ใหญ่อะพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ฮู้ เฮากับรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วบ่ฮู้ โอ้ย แดดเปรี้ยงๆเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เสร็จจากนี้ก็สิไปบ้านอำมาลาต่อพี่น้องจ๋า ไปยิง เพิ่นแล้วเลยได้ เมือได้เฮากลับอันนี้ มาส่งแล้วก็เมือนะคะ บ่แม่นว่าเธอสิอยู่นำบ่คะ ฮะ
ลาวก็ยังว่าลาวอยากอยู่ผู้เดียว
<laughs> ย่านว่าลาวอยากให้เธออยู่เป็นหมู่ ไปไปไป ไปถ่ายรูป
มักหมู่มักพวก
เธอได้บ่เข้าไปถ่ายรูปบ่ ลูกหลานถ่ายรูปพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ถ่ายรูปดอกเฮา เฮาถ่ายเอาเต็มๆ
ถ่ายย้อนแสง
ดูดิ แจ้งอยู่ แจ้งอยู่ พักอยู่ พักอยู่ นี่ได้เลย
แจ้งแต่ว่ามันย้อนแสง
เอาล่ะ คลิปนี้เจสซี่ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้ละพี่น้อง จะมาส่งเพิ่นขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าครั้งสุดท้าย ติดตามคลิปหน้า แล้วก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจเจสซี่ ไปแล้วจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า